เราควรจะสั่งของจากจีนด้วยตัวเองหรือสั่งผ่านชิปปิ้งดีนะคะ คลิปนี้นะคะปูนจะมีคำตอบให้กับหลายๆคนนะคะ ที่สงสัยคำถามนี้กันมาก แล้วก็มักจะถามกันเข้ามานะคะที่ Line แอดนะคะ @kru.pon ของปูนเนี่ยว่าครูปูนคะหนูควรที่จะสั่งของจากจีนด้วยตัวเอง หรือให้ชิปปิ้งสั่งดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ปูนมีคำตอบให้กับเพื่อนๆค่ะ คนที่อยากรู้คำตอบนะคะ แล้วเจอคลิปนี้พอดีนะคะ ขอกดไลค์ให้ปูน1ไลค์เป็นกำลังใจให้ปูนด้วยนะคะ และสำหรับนะคะบางคนที่ดูคลิปนี้ของปูนเป็นครั้งแรกนะคะ ชื่อเบญจมาศชัยวงศ์ค่ะสอนเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในเรื่องนี้อยู่นะคะ อย่าลืมที่จะกด subscribe กด follow ช่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะคำถามนี้นะคะ ถ้าถามมาที่ปูนโดยตรงเนี่ยปูนก็จะมีแค่คำตอบเดียวนะคะ ก็คือสั่งด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเป็นตัวปูนเพราะอะไรปูนถึงพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าปูนสั่งเองเป็นแล้วนะคะคำถามที่ว่าจะสั่งเองหรือสั่งผ่านชิปปิ้งดีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำถามจากเพื่อนๆที่สั่งไม่เป็นเนาะแล้วก็มีความสงสัยว่า เอ้ยเราพอเราสั่งไม่เป็นเนี่ย เราให้ชิปปิ้งสั่งให้ดีไหมหรือว่าเราจะทดลองนะคะในการสั่งด้วยตัวเองดีนะคะปูนตอบแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่สั่งเองเป็นแล้วนะคะ แน่นอนเราไม่ได้อยากให้ชิปปิ้งสั่งให้เพราะว่าเรารู้กระบวนการนะคะ เราสามารถกดสั่งซื้อนะคะออเดอร์สินค้าฝากจ่ายต่างๆ เรารู้เรื่องของชิปปิ้งต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้ชิปปิ้งสั่งให้เราแน่นอน เพราะว่าเราทำเองเป็น แต่เพื่อนๆนะคะที่ยังสั่งไม่เป็นปูนจะถามกลับนะคะว่าเพื่อนๆสั่งเยอะไหมนะคะของจากจีนเนี่ยถ้าการสั่งในครั้งนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่จำนวนน้อยๆไม่เยอะนะคะ เมื่อเราสั่งเองไม่เป็นแน่นอน choice ในการสั่งของจากจีนเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ชิปปิ้งเพราะเราสั่งเองไม่เป็นแต่ปูนก็จะถามกลับว่าการออเดอร์สินค้าจากจีนของเพื่อนๆเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นไหมถ้าเพื่อนๆสั่งแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็จะไม่สั่งอีกเลยเนี่ยการสั่งกับชิปปิ้งเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าการสั่งของจากจีนของเราเนี่ยจะมากขึ้นจะเยอะขึ้น เราจะทำเป็นอาชีพจะเอาเข้ามาขายปูนแนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆต้องสั่งเองให้เป็นนะคะ ทำไมนะคะ เพราะว่าการสั่งของที่มีปริมาณเยอะขึ้นนะคะ ถ้าเราสั่งกับชิปปิ้งหรือสั่งผ่านตัวกลางเนี่ยเพื่อนๆก็จะเสียประโยชน์ในหลาย ๆ ข้อด้วยกัน อย่างเช่น การฝากจ่ายเนี่ยเราก็จะเลือกเองไม่ได้ ให้ใครสั่งให้ก็ต้องเป็น rate ของเจ้านั้น แต่ถ้าเราสั่งเองการเลือกขนส่งการฝากจ่ายเราเลือกเองได้นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือว่าถ้าเราสั่งด้วยตัวเองเป็นเนี่ยในปริมาณเยอะๆ เพื่อนๆสามารถที่จะต่อรองกับร้านค้าจีนได้นะคะเพื่อลดต้นทุนลงมา แน่นอนของไม่กี่ชิ้นเนี่ยบางทีแล้วมันต่อรองไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยเหมือนเราไปซื้อของแบบเล็กน้อยไงแม่ค้าก็ไม่อยากลดให้แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราซื้อจำนวนเยอะประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถมีอำนาจเนาะในการต่อรองกับร้านค้าจีน อันนี้เนี่ยเราจะทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าให้กับชิปปิ้งสั่งให้เนาะแต่ถ้าเรามี ID ของตัวเอง เรียนรู้วิธีการฝากจ่ายแล้วสั่งของด้วยตัวเองเนี่ยเป็นเนี่ยต้นทุนตรงนี้เนี่ยของเพื่อนๆมันลดลงมาอีก 5% 10% 20% อันนี้แล้วแต่ว่าเราซื้อมากซื้อน้อยแล้วร้านค้าจีนเขาจะลดให้เราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ การเรียนรู้การสั่งของจากจีนเนี่ยณปัจจุบันปูนบอกได้เลยว่าง่ายขึ้นมากๆนะคะย้อนไปเมื่อแบบหลายปีที่แล้วนะคะประมาณ 9 ปี 10 ปีที่แล้วที่ปูนเข้ามาชิมลางเนาะเกี่ยวกับการสั่งของจากจีนเนี่ยก็อยากจะบอกว่าการที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบยากนะคะใน YouTube อะไรก็ไม่มีนะคะแต่ณปัจจุบันมีหลายช่องทางมากให้เราเรียนรู้นะคะเพื่อนๆสามารถลองนะคะลองไปหาข้อมูลนะคะวิธีการในการเริ่มต้นเนี่ยเราควรทำยังไงนะคะแน่นอนนะคะช่องนี้ของปูนนะคะก็เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการสั่งของจากจีนซึ่งมีคลิปแบบเยอะมากๆนะคะที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วมันยังไม่รอดนะคะไม่สามารถทำได้เนี่ยมาเรียนกับปูนได้นะคะก็มีคอร์สนะที่ช่วยเหลือนะคะในการที่เราเอาสินค้าจากจีนเนี่ยไปขายออนไลน์นะคะไปเปิดเป็นพันธมิตรในหน้า TikTok อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปเปิดร้านค้าใน TikTok ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปขายออนไลน์ใน Facebook IG เท่านั้นเนาะคือมันมีเยอะมากเช่นเราอาจจะอยู่ในส่วนของจะซื้อจัดจ้างหรือเป็นในส่วนของเซลล์เนี่ยความรู้นำเข้าสินค้าจากจีนถ้ามีติดตัวคุณรับรองว่าสายงานเซลล์ของคุณนะคะมันก็จะก้าวหน้าไปมากขึ้นนั่นเองนะคะตอบคำถามนี้นะคะสำหรับคนที่สงสัยเนาะสั่งเองหรือสั่งกับชิปปิ้งดีนะคะต้องถามก่อนว่าสั่งเป็นไหมถ้าสั่งเป็นสั่งเองค่ะถ้าสั่งไม่เป็นถามกลับว่าซื้อเยอะซื้อน้อยนะคะถ้าซื้อน้อยสั่งกับชิปปิ้งถ้าซื้อเยอะซื้อกะว่าจะซื้อมาค้าขายเมื่อเราสั่งไม่เป็นเราก็ต้องเรียนรู้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ให้ปูนเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปถัดไปใครมีคำถามอะไรนะคะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวปูนมาตอบให้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ